สวัสดีค่ะ เจอกันก่อนนอนนะคะ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ถ่ายไว้เมื่อ 4 ปีที่แล้ว ตอนที่นำน้องหมาชิวาวาชื่อว่าเนเว่มาจากเมืองไทย แล้วก็อันนี้เป็นคลิปวิดีโอแรกที่ถ่ายไว้ตอนที่น้องได้ออกมาวิ่งเล่น ตอนที่หิมะตก ดูจากในคลิปวิดีโอ ไม่ได้กลัวความหนาวเย็นเลยนะคะ อากาศหนาวไม่สามารถจะทำอะไรน้องได้เลยค่ะ ดูความแก่นเซียว ความซน ร่าเริง เบอร์ไหน ดูได้จากคลิปวิดีโอเลยค่ะ ไม่ทราบว่านางไปโดนตัวไหนมานะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ